ชมผมเล่นสดๆได้ที่เพจ Best Ryouta stream ทุกวันนะครับผม
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ The Flash กันนะครับทุกคน The Flash ใน patch เนี่ยคือเพิ่งได้ buff มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นั่นก็คือโจมตี creep ป่าแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างที่จะดีสำหรับ The Flash เลยนะ เพราะว่า The Flash ในตอนนี้คือมันถูกเปลี่ยนตำแหน่งให้เป็นตำแหน่ง Assassin นะครับ ก็คือตำแหน่งป่านะ มันไม่ใช่ Mage Assassin แล้วนะ ตอนนี้มันคือ Assassin นะครับ The Flash ในตำแหน่งของมันเนี่ยเขาก็เลยทำให้ The Flash เนี่ยฟาร์มป่าได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ฟาร์มได้เร็วด้วยนะครับ ไม่ช้าเลยนะครับ คือแล้วก็ damage ของ The Flash ในช่วงต้นเกมเนี่ย <laughs> ก็ไม่เบานะครับ ถือว่าแรงนะ คือสามารถเข้าไปปิด damage เข้าไปจบ damage อารมณ์เหมือนคีล่าเลยนะในช่วงต้นเกมนะครับผมเผลอๆอาจจะแรงกว่าคีล่าด้วยนะครับผมก็ น่าจับตามองนะครับสำหรับเจ้า The Flash ตัวนี้นะครับผม และนี่ก็จะเป็นไอเทมรุ่นพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผม โอเค ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำทางการเล่น The Flash ที่เพิ่ง buff มาใหม่ๆนะครับผม buff ให้ฟาร์มป่าได้ง่ายขึ้นเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ของ The Flash ก่อนนะ passive ของ The Flash จะเป็นการวิ่งนะครับผมวิ่งประมาณ สิบ วินะครับก็จะได้ passive มาพอได้ passive ติดเนี่ย The Flash จะวิ่งเร็วขึ้นมาแล้วก็พอต่อยไปเนี่ย The Flash จะต่อยเป็น damage เวทนะครับค่อนข้างที่จะแรงนะแล้วก็ได้เกราะขึ้นมาด้วยนะครับผมเป็น passive ที่ดีนะครับในช่วง late game เนี่ยโอ้โหเป็น passive ที่ดีมากๆเลยนะครับ ส่วน skill หนึ่งของ The Flash เนี่ยจะเป็นการวิ่งวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับนะครับก็คือกลับมาที่จุด mark จุดที่เราเริ่มวิ่งนะครับก็ได้ damage ทั้งรอบไปแล้วก็รอบกลับค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมใช้ในการ burst ได้อยู่นะแบบวิ่งไปวิ่งกลับแบบเร็วๆเลยนะครับผม ส่วน skill สองของ The Flash จะเป็นการต่อยหมัดรัวๆนะครับแก๊กมันมาดึงอีกแล้วว่ะทุกคนมันไม่จบไม่สิ้นว่ะ <laughs> skill สองของ The Flash จะเป็นการต่อยหมัดรัวนะครับนั่นก็คือเริ่มจากเบาไปแรงนะครับผมประมาณนี้เนาะส่วน The Flash เอ้ยไม่ใช่ส่วน ulti ของ The Flash เนี่ยจะเป็นการ สร้างพายุหมุนนะครับ The Flash จะหมุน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 แล้วก็ พอครบกำหนดระยะเวลาเนี่ยจะรวบมาอยู่ตรงกลางแล้วก็ติด stun นะครับผมแต่ตอนที่ The Flash มันหมุนเนี่ยคือมันจะเดินช้าขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ของ The Flash นะครับ โอเค คือผมก็ฟาร์มไม่แย่นะขณะผมโดนป่วนนะครับผมแล้วผมก็ไปแท็กกลางมาด้วยนะ ตอนนี้คือผมน่าจะจบประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินิดๆมั้ง ดูดิมันต่อยค่อนข้างที่จะแรงนะ โอเค แล้วก็ฟาร์มของเราไปนะ แล้วผมอาจจะไปแท็กกลางนะครับผม เพราะว่าเลนกลางเนี่ยมันต้องเคลียร์นะ ถ้าเกิดไม่เคลียร์เนี่ย creep มันฟรีนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นล่างนะครับ โอเค ดูดิ เคลียร์ creep ค่อนข้างง่ายเห็นปะ แค่พุ่งเข้าไปสองต่อยเรียบร้อยจบเลย ผมจะต้องไปปิดนะครับช็อตนี้ เฮ้ย โอ้โห อเลเตอร์ตันอย่างงามเลยทุกคน รวบไปดิครับผม รวบสองสยองขวัญไปดิเพื่อน เรียบร้อย เอาอีกตัวหนึ่งคว้าคิวไปดิ อาจจะห้า โหดคว้าคิวเลยแวน ไม่น่าเลยแวนเพื่อน ขัดขวางความแจ้งเกิดของผม ผมพูดอะไรวะเนี่ย หลอนละโอเค ผมจะเคลียร์ creep เอ้า โอ้โห เราแค่มาเคลียร์ creep เองเพื่อนแก๊ก ใจเย็นนะ โอเคครับ สำหรับตัวของ The Flash นะ ไม่ได้ตัวที่ฟาร์มเยอะนะครับ คือมันเก่งเลยนะ มัน มันด้วยสี่เนี่ย คือมันก็เก่งแล้ว แต่ว่าแค่มีเพื่อนแบบ เพื่อนต้องมี ซี ซี นะครับผม อย่างเช่นไปต่อ ซี ซี เพื่อนหรือไปหมุนให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็มาต่อ ซี ซี เรานะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ damage ของมันเนี่ยก็รุนแรงนะครับผม ไม่เบาเลยนะ damage อะดูดิ หนึ่งเข้าไป ต่อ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 ย passive ปึ้ง creep ตายเลย อ้าวมีหน้าดึงได้ทุกคนสวยดิ ดูดิ ดู damage ของผม ดู damage ของผม เคลียร์ครับผม skill สองนี่ค่อนข้างแรงผมถูกใจมากเลย มันต่อย creep แบบ เมื่อก่อนอะ The Flash อะเวลามันต่อย skill สองอะแล้วก็กด skill หนึ่งอะ creep ยังไม่ตายนะทั้งฝูงอะแต่ตอนนี้คือตายละ ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ เพิ่ม damage ของ The Flash มาเนี่ยทำให้เคลียร์ creep ได้ไวขึ้นเนาะ ฟอร์เรนนี่ผมอาจจะไม่ยุ่งนะครับ เพราะว่าเขาหนีผมได้นะ แล้วก็ป่าเขาเป็นนาคอสนี่ก็ค่อนข้างที่จะแบบหนีผมได้นะ แต่ถ้าช่วง late game มาเนี่ยคือผม poke เขาค่อนข้างแรงนะครับ เผลอๆเขาตายได้เลยนะ แบบผมไม่ต้อง ulti อะถ้าผมของเยอะๆนะ โอเค พุ่งผ่านไปแล้วก็ต่อยครับผม poke หนึ่งทีแล้วก็กลับนะครับผม แล้วเพื่อนก็จะเล่นนะ เห็นปะเรียบร้อยเนี่ยก็คือการ poke ของเรานะ แล้วเพื่อนเข้าไปเล่นพอดีไงเมื่อกี้นี้ สวยอยู่นะ โอเคครับ ตีไป เมื่อกี้นี้คือเหมือนว่าเราไปซื้อ skill แบบเพื่อนแล้วเพื่อนเห็นหุ้ย damage มันจะตายไว้เพื่อนก็เลยมาปิดนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่เล่นก่อนจังหวะเมื่อกี้นี้ก็อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพื่อนก็อาจจะไม่รู้นะว่าสามารถฆ่าได้นะ เพราะว่าคนก็ไม่รู้ไงว่า The Flash มันแรงไง เพราะว่ามันก็เพิ่ง buff มานะ โอเค แต่ตัวของ The Flash อะมันไอ้ช็อตนี้ผม โอ้โห ผมน่าจะเลือกรวบไปทางสลิมเนาะ ตัวของ The Flash อะคือมันแรงอยู่แล้วนะทุกคน แต่ปัญหาของมันก็คือการเดินเกมนะ มันเคลียร์ creep ค่อนข้างที่จะก็ไม่ช้านะ แต่มันต้องเจ็บตัวไง โอเค ปุ๊บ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 เรียบร้อย คือเขาก็เลยโยก The Flash ให้มันเป็นตำแหน่งป่า ผมมองว่าเขาน่าจะมองว่าดีกว่านะ มาเล่นป่านะครับ The Flash เฮ้ย ผมได้ปะ อยากเอาอะทุกคนแต่เข้าไปเนี่ยผมน่าจะโดนป้อมยิงมาหนึ่งพันนะครับ แล้วก็ น่าจะโดน skill นู่นนี่นั่น แล้วก็ตายนะครับผม เดี๋ยวเสี่ยงกันดีกว่า โอเค ต่อยไป ต่อยเกาะขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะนะ ถ้ายิ่งเราพลังเวทเยอะเนี่ยเกาะก็ยิ่งเยอะนะครับ แล้วเอามาออก combo กับไอ้เจาะเวทอ่ะ โอ้โห The Flash เป็นตัวที่ตายยากมากๆเลยนะ ถ้าเกิดได้ของเจาะเวทเร็วๆอ่ะ ไม่ใช่เจาะเวทสิ ดูดเลือด ดูดเลือดเวทแวมไพร์อ่ะ คิวกอดเล่นอยู่บนนะผมจะรีบฟาร์มตรงนี้นะ แล้วก็รีบไปเล่นนะครับผม จริงๆเราคือเราไม่ต้องฟาร์มหมดก็ได้นะ แต่ว่าผมเห็นเพื่อนเราบวกได้ไง แต่ถ้าเพื่อนเราไม่ไหวเนี่ย เราฟาร์มแค่ blue แล้วก็ creep อีกตัวหนึ่งแล้วเราก็ไปเล่นได้เลยนะ เพราะว่าตัวของ The Flash เนี่ยมันมันไม่ต้องฟาร์มเยอะนะครับผม แต่แต่ฟาร์มเยอะแล้วรวยมันมันมันก็ดีแหละ แต่ถ้าไปช่วยเพื่อนเล่นได้มันดีกว่า ถ้าเกิดเรามี ulti ไง มี ulti เนี่ยก็เล่นทีนึงนะครับผม ไม่มี ulti ก็ฟาร์มนะ ช็อตนี้นะคอสเข้ามาวะ burst ไปเลยหนึ่งที เรียบร้อย หมุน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 อือหือไม่เป็นไรรอดเหรอ กด punish ไปทุกคนเขาก็ slow แล้ว โอเค เก็บ blue ก่อนนะ นาคอสไม่มี blue ใช้ทุกคน โอเค ตีไป ต่อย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  skill ก็ cooldown เร็วนะครับผม skill สองก็ประมาณสามวิสี่วิป่ะ แล้วพอช่วง late game มันเนี่ย พอลด cooldown ถึงสี่สิบเนี่ย The Flash แบบโหป่วนสุดๆ ทุกคนวิ่งต่อยวิ่งต่อยวิ่งต่อยวิ่งกลับ โอ้โหแบบป่วนมากอะตัวมันอะ แล้วแบบ damage มันแรงเนี่ยไงมันไม่ป่วนธรรมดาไง แต่ก็ไม่ค่อยชอบกับอเลเตอร์เหมือนกันนะ แต่ก็สามารถล้วงอเลเตอร์ได้นะครับผมช็อตนี้ผมเข้าไปล้วงนะ ต่อยต่อยวืดไปหน่อยวะแต่รวบได้ปะ โอ้โหเขาออกจากวงผมหมดเลยว่ะทุกคน เฮ้ยเดินไม่ดีเดินไม่ดีมันมัน คือมันเดินช้านะ อืมไม่น่าจะเล่นได้แล้วปะเฮ้ยขวามือนี่เหมือนจะเล่นได้นะครับผม ดูดีๆนะ ก่อนจะเข้าก่อนจะออกนะ เข้าไปแล้วต้องออกให้ได้นะครับผม สวยดิช็อตนี้เรียบร้อยโอ้โหต่อยอย่างแรงทุกคนต่อยเข้าไปหมัดหนึ่งร่วง ป้อมกลางนี่ก็จะพังแล้วนะคือเรากดดันเขานะได้ดีนะทุกคนมีหน้าของเราเนี่ย โอเค ได้มงกุฎแล้วทุกคน คือผมจะขึ้นเป็นมงกุฎมาเลยนะแบบแบบชิ้นสามเลยแบบขึ้นเร็วเพื่อเร่งพลังเวทเลยนะครับผม โอเค นาคอสยังไง เดี๋ยวเรากลับไปเอา blue เราก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ creep เต็มบ้านเลยนะเราต้อง เก็บ creep แล้วก่อนนะ <laughs> เราจะไป gank เยอะๆก็ไม่ค่อยไหวนะครับผมก็ฟาร์มบ้างนะไม่ใช่ gank อย่างเดียว ผมก็ไม่ใช่ main The The Flash นะครับผมแต่ผมเห็นว่ามัน buff มานะผมก็เลยมาลองเล่นดูนะแล้วมันก็เออมันคือตัวมันเก่งดีอะแล้วมันก็เล่นสนุกได้ไงเพราะคือมันน่าจะเป็นตัวที่แปลกใหม่ได้ไง คือเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยป่า The Flash เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับก็ก็มีเล่นอยู่นะแต่ว่า patch ก่อนๆเนี่ยคือน้อยมากๆแต่ patch เนี่ยคือเริ่มเล่นกันแล้วนะครับผม The Flash นะครับแต่ใน rank สูงๆเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับพวกคอนแบบห้าสิบดาวขึ้นไปอ่ะเพราะว่าผมก็ยังไม่ถึงไงตอนเนี้ยคือผมไม่ค่อยได้เล่นด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้เก็บเลยนะครับ rank อ่ะ โอเคนาคอสนะ ผมอาจจะดักเล่นเขาหน่อยนะครับผมโอ้โหต่อยไม่โดนนะต่อยเข้าไป โอเคไม่เป็นไร ถือว่าได้กดดันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปปิดเลนบนนะเลนบนเหมือนจะเดินกลับมานะครับผมโอเคสวย ulti ไปครับผมรวบสองกลับมาเอาเจอนาคอสโดนจับอยู่ต่อยเข้าไปเรียบร้อย รอ skill หนึ่งแล้วนะครับผมแล้วค่อยเข้าอีกรอบนะมาดิแก๊กยืนคนเดียวเหงาๆกลับไป เฮ้ยมากันก้าวทุกคนไปดิ ต้องถึงอะผมวิ่งไกลมากผมวิ่งไกลมากผมวิ่งไกลมากเรียบร้อยแตกเฮ้ยสลิมมาว่ะโอเคเราได้ป้อมมานะ น่าจะจบแล้วปะ ถ้าจับได้นะ จับได้ป่ะทุกคนทำไมเขาไม่จับวะผมก็ต้องถอยดิผมก็รอให้เขาจับนะแล้วผมจะ burst นะครับผม ไม่เป็นไรเพื่อนเราไม่จับก็ไม่เป็นไรไม่จับก็ไม่เอา <laughs> โอเค ต่อยนกไปทุกคนต่อยนกไป อันนี้คือผมยังไม่กลับบ้านเลยนะเนี่ยคือ ผมไม่ตายไงแล้ว The Flash คือมันฟาร์มง่ายไงเพราะว่ามันมันมีโล่มาด้วยอ่ะมันเลยทำให้ฟาร์มแบบไม่ค่อยเจ็บอ่ะ ต่อยไปแล้วก็ได้โล่นะครับผมมันก็เหมือนโล่นั้นก็ดูดิ โล่ขึ้นโคตรเยอะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมพลังเวทเยอะแล้วไง โหดูต่อยไปเดี๋ยวแบบเหมือนแบบฟาร์มแบบง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอเค blue ตอนแรกผมจะมาเวท blue เขานะแต่นาคอสมันเอาไปแล้ววะ ผมอยากจะลองจับนาคอสดูแต่แบบมันน่าจะเสียเวลานะไปจับนาคอสอ่ะ ตัวมันค่อนข้างที่จะพิ้วกว่าผมไปแล้วผมมี skill ตามแค่ skill เดียวนะครับผม เลนบนแก๊กดูดนะช็อตนี้เอ้า ผม ping อ่ะผม ping อ่ะโอ้ยเดินค้างเลยทุกคน อะไรวะหรือโดน stun วะเมื่อกี้นี้ผมไม่ชัวร์นะ อ่าเพื่อนเราจับได้สวยครับผม อ่าเดี๋ยวผมตีมังกรเล็กก่อนแล้วกันเนาะ โอเค Dark นี่ก็ผมยังไม่เคยลองตี Dark แบบโซโล่นะครับผมแต่เราคิดว่าเราน่าจะเจ็บนะรอมีดูดเลือดก่อนแล้วกัน ไปไหนอะฮะไปไหนอะ เฮ้มีการตีดูดเลือดตามทางด้วยว่ะทุกคน ยังไงดีล่ะโอเครอดอุ้ยเพื่อนเราไปแอบตายอยู่เงาๆนะคิวกอดเหมือนว่าจะจบบ้านนะครับผมเมื่อกี้นี้ดูจาก minimap นะ แล้วดูจากเลือดนะครับผม ผมก็มัวแต่มาไล่นาคอสไงแต่ก็ดีนะแต่มาไล่สองคนเลยทุกคนเฮ้ยสวยดีช็อตเนี้ยมาดิ ตายสองป่ะเรียบร้อย ยังไงนาคอสอุ้ยสลิมอุ้ยอุ้ยผมไม่โดนหอกนะ นาคอสก็ตายว่ะทุกคนช็อตนี้เราจบบ้านป่ะ สลิมเองทำไมอีผมไม่ได้ <laughs> ต่อยแรงจัดจัด โอเค ตีป้อมกลางไปนะครับน่าจะจบแล้วได้ได้แล้วนะเพราะว่าเหลือแค่ฟอร์เรนนะ อ่ะโอเคฟอร์เรนยังไงอ้าวโดนจับทุกคนไปดิ ปักโป๊ะเป๊ะเรียบร้อย โอเคครับสำหรับแนวทางการเล่น The Flash ก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำตัวเองเนี่ยก็บอกผมได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม